เดี๋ยวคุยกันในเชิงกลยุทธ์กับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจอยคุณแนนครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับ
อ๋ออยากฟังความเห็นมากๆค่ะ มันไปถึงจุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแล้ว แล้วก็อ่ะมันเปิดมาวันนี้ก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมายนักอะค่ะ อยากฟังความเห็นนิดนึงว่าเป็นยังไงพี่เราต้องขยับเป้าหมายไหมสำหรับกรุงศรีหรือว่าต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
อ่ายังไม่รีบขยับขนาดนั้นนะฮะ
<laughs> เห็นบางเจ้าขยับแล้ว
<laughs> คืออย่างนี้ ผมว่าการเลือกตั้งปีนี้เนี่ยมันคล้ายคลึงกับปีห้าสี่ นะครับ ปีที่คุณยิ่งลักษณ์ได้แลนด์สไลด์ปีนั้นเนี่ยสามร้อยห้าสิบหกเสียงมั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม
นะครับ หรือสามร้อยยี่สิบต้นๆนี่แหละนะครับ แต่ก็เป็นภาพแลนด์สไลด์เนาะ ปีห้าสี่เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่สามกรกฎาคมนะครับสามกรกฎาคม
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วเปิดมาวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยหุ้นมันพุ่งขึ้นเลยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะวันนี้คือวันที่สี่นะ วันหลังจากวันเลือกตั้งนะครับ ตรงนี้เนาะ ขึ้นมาแบบ
อือฮึ
สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ อ้าว แล้วหลังจากนั้นมันเป็นยังไง ปรากฏว่าวันที่สองเนี่ย เริ่ม เริ่มมีแรง take profit คือวันแรกขึ้นเร็ว
อืม
ขึ้นแรง สมัยนั้นเนี่ย SET Index อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ จุดนะ นะครับ ขึ้นวันเดียวก็เกือบ หนึ่งพันเก้าสิบ นะครับ อ่า วันที่สองก็กลายเป็นภาพ take profit ออกมาครับ แต่ก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับ คุณจอยคุณแนนเนี่ยนะครับ วันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ เหมือนกับ ยังขึ้นไฮต่อไหม ยังขึ้นไฮ ภาพเหมือนวันนี้เลยนะครับ ภาพเหมือนวันนี้เลยที่ขึ้น ขึ้นแบบเนี้ย
อือฮึ
นะครับ ก็ ก็คือยังมีแรงไปต่อ มีโมเมนตัมไปต่อแบบนี้ นะครับ แต่ก็จะมีแรงขายทำกำไรเนี่ยแบ่งออกมาบ้าง
อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้ปิดลบไปเล็กน้อยนะ บางๆ ตาม stat นะ นะครับ ที่เกิดขึ้น นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยครับ คุณแนนคุณจอย หนึ่งเดือนให้หลังเนี่ยนะครับ มันบวกตลอดเลย มันเป็นภาพขึ้นตลอด เราก็เลยทำมาเป็นกราฟ กราฟนี้นะ นะครับ ขึ้นไปวันแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็พักหนึ่งวันสองวัน หลังจากนั้นก็สร้างฐานได้แล้วไปยาวเลยครับ
อืม
หนึ่งเดือนนี้บวก สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
หนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนหลังเลือกตั้งในบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยภาพของแลนด์สไลด์ ซึ่งปีนี้มันก็คล้ายคลึงกันที่พรรคภูมิใจไทยได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียงตรงนี้ แล้วก็อาจจะไปจับมือกับพรรคร่วมนิดๆหน่อยๆ รวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นภาพของแลนด์สไลด์ได้เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับ คือเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นภาพนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งเดือนต่อจากนี้บวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป้าของกรุงศรีที่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ผมว่า make sense อยู่แล้ว
อืม
นะครับผมว่า
อืม
make sense อยู่แล้วนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ถ้าเราเริ่มนับจากเมื่อวานเนี่ยนะครับ หนึ่งสามห้าหก บวกไปอีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ หนึ่งสี่แปดศูนย์
อืม
มันก็ไม่ได้หนีจากเป้าเราเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรายังไม่เปลี่ยนในเรื่องของ
โอเค
เป้าหมายของ SET Index ปีนี้นะฮะก็ยังคงไว้เหมือนเดิมที่หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นี่คือคำถามแรกแล้วก็
ค่ะ อืม
ทีนี้มันมันจะไปต่อยังไงเนี่ยนะครับทำไมภาพมันถึงเป็นอ่าเป็นเป็นลักษณะแบบขึ้นไปต่อได้เหมือนภาพขวามือแบบนี้ถูกไหมฮะ คือพอเราเห็นคะแนนแล้วเราเริ่มมีความเชื่อมั่นละฝรั่งต่างชาติเชื่อมั่นละ มันก็ต้องเป็นภาพของสมการการเมืองอันนี้อันนี้สมัยนั้นเนาะอันนี้ผมเอามาให้ดู
อืม
อันนี้เลือกตั้งนะครับกระโดดขึ้นไป แล้วมันเกิดอะไรลงมารู้ไหมฮะอันนี้คือน้ำท่วมใหญ่นะ
อ๋อปีห้าสี่
อ่าปีห้าสี่นะคุณยิ่งลักษณ์อ่ะตอนแรกเนี่ยหุ้นขึ้น
พอดี
สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะก็ดีด้ากันนะครับแล้วก็เกิดน้ำท่วมใหญ่ก็ลงมาหลังจากนั้นนี่ขึ้นยาวเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีวิกฤตทางยุโรปยุโรปอะไรที่ค่อยๆคลี่คลายด้วยในยุคนั้นสมัยนั้น
อืม
นะครับแล้วก็ยาวจนไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อย นะนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คืออันนี้มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้แสนล้านเนาะแต่ว่าอันนี้คือปีห้าสี่นะนี่ย้อนรอยปีห้าสี่ให้ดูนะครับ
ค่ะ
อืม
วันแรกที่เปิดมาก็ หกหมื่น ล้าน ฝรั่งซื้อหมื่นหมื่นล้านคล้ายคลึงกันมาก
อืม
เมื่อวานฝรั่งก็ซื้อ หมื่นหกพัน ล้านแต่มันมี big lot ของ ที ที บี อ่ะโผล่เข้ามาประมาณสัก สี่ห้าพัน ล้านถ้าหักตัวนั้นออกไปอาจจะเหลือประมาณสักหมื่นล้านก็ใกล้เคียงกันนะ แล้วถามว่าวันที่สองก็ซื้อไหมฝรั่งในยุคปีห้าสี่ก็ซื้อเหมือนกันครับซื้อเหมือนกันนะครับแต่หลังจากนั้นก็จะขายขายออกมาในช่วงช่วงอาทิตย์แรกนะครับแต่ให้หลังหนึ่งเดือนเนี่ยคือซื้อทุกวันซื้อทุกวันซื้อทุกวันผมเข้าใจว่าการที่เขาเข้ามาซื้อแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นภาพนี้มากกว่าเขาเรียกว่าสมการการเมือง
อ่า
นะครับก็คือแลนด์สไลด์เสร็จแล้วนะครับมารวมกันจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วในหน้าตาของ
อืม
รัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยฟอร์มมันจะเป็นยังไงก็จะมีการจินตนาการกัน
อืม
นะครับว่าสมการการเมืองที่มันเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับ
อื
ถ้า
ม
แต่ถ้าเมื่อวานนี้ขึ้นมาสี่สิบกว่าจุดเนี่ยเล่นเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยเล่นสามสองห้าไปแล้วเนี่ย
สามสองห้าไปแล้วอืม
อัพไซด์มันอาจจะไม่ได้เยอะถูกไหม
อืม
แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้มองภาพนี้หรือเปล่าหรือเขาอาจจะมองแค่ภาพขวามือ
อืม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 
อ่าถ้ามองแค่ภาพขวามือเนี่ยคือสอง สองเจ็ดหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่ารัฐบาล มีเสถียรภาพไหมมีแต่ไม่ได้เป็นแบบ สตรองมาก
อืม
อันนี้อัพไซด์เนี่ยก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าเล่นภาพขวามือเนี่ยผมว่าตลาดรับไปแล้ว
ค่ะ
นะตลาดรับไปแล้วถ้าเล่นซ้ายมือถ้าเล่นฝั่งซ้ายมือซ้ายสุดเนี่ย อันเนี้ยอัพไซด์เนี่ย น่าจะระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็แสดงว่าตลาดก็ยังไม่ได้สะท้อนเท่าไหร่นะยังมีรูมไปได้อีกถ้าเป็นภาพนี้นะนะครับถ้าเป็นภาพนี้มันจะเป็นเหมือนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่เขาได้ไปเมื่อปีห้าสี่
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับก็คือให้หลังหนึ่งเดือนบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่ะ
อืม
แต่ว่าในในวันนั้นนันจำไม่ได้หรอกนะปีห้าสี่มันแบบเหมือนเราตอนก่อนน่าจะเลือกตั้งอ่ะหุ้นไทยมันค่อนข้างจะดูไม่ดีเลยละกันดัชนีหุ้นไทยปู่ SET แล้วเนี่ยมันไม่ดีมาเป็นปีปีสองปีสามปีด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตอนปีห้าสี่เป็นไงคะก่อนก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
ถามว่าดีไหม ก่อนหน้านั้นก่อนปีห้าสี่ใช่ไหม
อืม
ก่อนก่อนปีห้าสี่มันคือวิกฤต hamburger crisis นะ
อืม
มันคือปีสองพันแปด สองพันเก้าเนี่ยมัน นะครับสองพันแปด สองพันเก้านี่มันแย่ถูกไหมฮะแล้วก็สองพันสิบมันเริ่มฟื้นแล้วครับนั้นตอนที่คุณยิ่งลักษณ์มาเนี่ยคือหุ้นมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะ
อืม อืม
นะฮะขึ้นมาจากแปดร้อยกว่าจุดขึ้นมาเป็นพันหนึ่งพอมาสู่ยุคคุณยิ่งลักษณ์นี่ก็คือหุ้นมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วมันคล้ายกับรอบนี้เลยมันเหมือนกันกับรอบนี้เลย นะครับที่ที่หุ้นเริ่มขึ้นมาตั้งหลักตั้งฐานได้แล้วนะครับแล้วก็ไปต่อ
อ่ะ
นะครับ
โอเคค่ะครั้งนี้ขออนุญาต
อ่ะ จะได้ จะได้เป็นข้อมูลละกันในวันที่สอง
อืม
หลังการเลือกตั้งในบ้านเรานะคะ แต่คำถามคือพอเราขึ้นมายืน พันสี่ร้อย
อืม
กับ upside อีก แปดสิบ จุดคุณอาทิตย์
ครับ
เราจะอยู่ในช่วง honeymoon period นี้ก่อนไหม หรือว่า <laughs> เราต้องวางแผนอะไร
จะรีบไปไหนอ่ะจะรีบไปไหน <laughs> อยู่กันสิ
คือที่มันรีบเนี่ยเพราะว่า flow มันเข้า
ใช่
อืม
นะครับที่มันรีบเนี่ยเพราะว่า
อืม
flow มันเข้านะครับแล้วก็มันมาพร้อมกันกับกองทุนด้วย นะครับคือกองทุนเนี่ยถ้าตั้งแต่ต้นปีนี้แกขายอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ ขายตลอด เมื่อวานเพิ่งจะซื้อหกพัน
แกขายอย่างเดียวเลยนะ
ให้ได้แบบเห็นตัวเลขซื้อสุทธิจริงจังวันแรก
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสองผู้เล่นรายใหญ่ของของตลาดเนี่ยซื้อพร้อมกันหุ้นก็เลยขึ้นนะครับมันก็เลยรีบอย่างที่คุณแนนบอก
อืม
นะครับแต่แต่ถามว่าโฟลว์ตรงนี้มันหยุดเข้าหรือยังผมว่ามันยังไม่หยุดนะ นะครับผมว่ามันยังไม่หยุดเพราะอย่าลืมว่าสามปีที่ผ่านมาฝรั่งขายบ้านเรา สี่แสนห้าหมื่น นะครับ แทบจะไม่มีของอยู่ในมือเลยนะนะครับ foreign ownership ถ้าเราไปดูในเว็บของ SET เนี่ยโอ้โหดูเยอะเหมือนเหมือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราตัดเดลต้าออกจริงๆฝรั่งถือหุ้นของเราจริงๆแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ต่ำเทียบเท่ากับช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า อันนั้นเพราะนั้นโฟเนี่ยนะครับมันยังมีรูปที่จะเข้ามาอีกแล้วยังมีในเรื่องของ
ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ ที่ไปพิจารณากับทางอินโดนีเซียอีก นะครับแล้วก็มี
อืม
เอ็ม เอส ซี ไอ ที่จะปรับกรีดจากออกจาก Emerging Market ขึ้นไปอยู่ใน ดี เอ็ม Developer Market อีก นี่คือ flow ที่มันจะมา
อืม
เพราะฉะนั้นในมุมของ flow ผมว่ายังไปได้ต่อนะครับเพียงแต่ว่าสั้นๆโอเคแหละมันขึ้นมาเร็วอะนะครับมันก็อาจจะมีการพักตัวลงมาก่อนเพื่อลดความร้อนแรงนะครับเพื่อลดความร้อนแรงก็อาจจะแบบ พักตัวออกข้างไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับผ่านไปสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นเหมือนปีห้าสี่ก็คือ สองสัปดาห์ให้หลังมีโอกาสขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับมีโอกาสขึ้น
คุณอาทิตย์แต่ว่าการขึ้นรอบนี้คือขึ้นด้วย เซนติเมนต์ จากเลือกตั้งอย่างเดียวเลยใช่ไหม
คือเมื่อวานนี้มันก็มีหลายเรื่องนะเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานมันก็มีภาพของต่างประเทศที่หุ้น tech อะไรขึ้นมากันแบบพันกว่าจุดอะนะครับก็ support ตรงนั้นด้วยนะครับ ถ้าถ้าในมุมของเราตอนนี้ เราให้ไปที่การปรับ re-rated ของตลาด คือ อี พี เอส growth เนี่ยมันไม่มีทาง
อืม
growth ได้มากกว่านี้แล้วปีนี้นะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการปรับ อี พี เอส growth ขึ้นไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นการปรับ multiple มากกว่าสำหรับคนที่จะปรับ set target ขึ้นนะ
อืม
นะครับคือเป็นการ re-rate พี อี ขึ้น บนภาพของการเมืองที่มันนิ่งมันมีเสถียรภาพในอนาคต
ค่ะ
อันนี้คือจุดที่ที่เขาจะ จะให้น้ำหนักต่อจากนี้นะครับ ในแง่ของ จี ดี พี ปีนี้ก็อย่าเพิ่งไปหวังอะไรนะกว่าที่รัฐบาลจะมาเนี่ยก็พฤษภา
ค่ะ
อือฮึ
นะฮะจี ดี พี เนี่ยถ้าจะโตก็คือโตในช่วงครึ่งหลัง แต่ก็คงไม่ได้ทันนะครับ เพราะฉะนั้นภาพทั้งปีมันน่าจะโตที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม นะครับ
อืม
ถ้าจะให้โตก็คือปีหน้าเป็นต้นไป
โอ
อืม
นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ
เค
ตลาดเขาเล่นนำก่อน หก เดือนเป็นอย่างน้อยนะ
ค่ะ
ครับ
แสดงว่ามันมีความน่าจะเป็นที่จะปรับเพิ่มได้เหรอคุณอาทิตย์เพราะเอาจริงๆนะคือยังไงเราก็ต้องรวมเดลต้าอยู่ดีอ่ะมันก็สิบห้าเท่าแล้วมันก็แพงกว่าภูมิภาคแล้วนะ
<laughs> แต่ว่าค่าเฉลี่ยของบ้านเราเนี่ยมันเล่นเนี่ย สิบหก เท่า สิบเจ็ด เท่านะในอดีต นะครับ ซึ่งในในปี สอง ปีที่ผ่านมาเรายังเล่นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต เนื่องจากว่าเรามี factor ในเรื่องของ จี ดี พี ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของการเมือง ในเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยกดดันรุมเร้ามาหมด
อือหือ
เราก็เลยกลับเข้าไปเล่นเหนือ ระดับค่าเฉลี่ยไม่ได้นะครับ แต่เมื่อทุกอย่างมันเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
การที่เราจะกลับไปเล่นที่ค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับ
ค่ะ
ค่ะ อ่าคราวนี้นะขอถามนิดนึงค่ะหลายคนคงรออยู่พี่อาทิตย์มองยังไงบ้างคะตอนนี้ตัวหุ้นเมื่อวานเนี่ยมันขึ้นไป ค่อนข้างจะเยอะแล้วล่ะมีอันไหนที่พี่มองว่ามันยัง laggard หรือว่าน่าสนใจอยู่บ้างไหมคะ
ถ้า laggard เนี่ยถ้าจะเอาคนที่เล่นเทคนิคเนี่ยนะครับตอนนี้ทุกตัวเนี่ยขึ้นมาเล่นเหนือเส้นสองร้อยวันหมด
อืม
เอาง่ายๆก็คือหาหุ้นที่มันยังต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันก็ได้ถ้าในเชิงของ tactical นะครับมันก็มีไม่กี่ตัวหรอกตอนนี้ ถ้าอยู่ในเส้นห้าสิบเส้นร้อยนะคือหนึ่งเรามองว่า flow เข้าเราต้องโฟกัสที่ big cap ก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสที่เส้นห้าสิบเส้นร้อยแล้วเอาเส้นห้าสิบเส้นร้อยเนี่ยไป
อืม
ไปกรองอีกที
ล่อน นะครับว่าใครที่อยู่ยังแบบต่ำกว่าเส้นสองร้อย
อืม
อันนี้คือสายกราฟนะ
อืม
นะครับคือทุกตัวเนี่ยเวลาที่มาจ่อเส้นสองร้อยปุ๊บเนี่ยโอ้โหกระโดดข้ามกันไปหมดเลยนะครับหรือถ้าเป็นสาย fundamental ท่านก็อาจจะใช้ดูว่าเอ๊ะ year to date เนี่ย ที่ขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบจุดเนี่ยสิบเอ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย มีตัวไหนที่ขึ้นน้อยกว่าเพื่อน มีตัวไหนที่ขึ้นน้อยกว่าเพื่อนขึ้นน้อยกว่าตลาดนะครับก็จะได้หุ้นพวกเนี้ยออกมาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งถ้าถ้าดูเผินๆตอนเนี้ยคือกลุ่มค้าปลีก
อืมอืม
คือกลุ่มค้าปลีกนะครับที่ที่ยังขึ้นน้อยนะนะครับยังขึ้นน้อยอยู่กว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่น
ค่ะ อืม
ๆนะครับก็จะเป็นพวกนี่แหละนะฮะ ซี พี โอ ถ้าแบบต่ำเส้นสองร้อยวันในกลุ่มค้าปลีกมีตัวหนึ่งคือ บี เจ ซี
อ่าฮะ
เอ๊ะทำไมไม่
ค่ะ
เนี่ยคือตัวเนี้ยนะฮะเนี่ยเนี่ยนะครับทุกตัวเนี่ยมันวิ่งมาหาเส้นสองร้อยหมดละ
อืม
แต่ไอตัวนี้ยังต่ำอยู่นะครับอันนี้เราต้องตัดในเชิงพื้นฐานออกไปนะเพราะนี่เล่นบนบนโมเมนตัมเล่นบน sentiment นะครับ
ค่ะ
อืม
คือกลุ่มค้าปลีกซึ่งถามว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ยถ้าเราเอาไป match กับนโยบายของภูมิใจไทยเนี่ยมันก็เข้ากันพอดีนะเพราะว่าเขาจะเดิน คนละครึ่งพลัสต่อเขาจะเดินบัตรสวัสดิการต่อถูกไหมฮะซึ่งกลุ่มค้าปลีกโอเคมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์โดยตรงจากมาตรการคนละครึ่งนะแต่มันได้ประโยชน์ทางอ้อมถูกไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวประชาชนก็คงไปซื้อจากพวกค้าปลีกรายใหญ่เนี่ยเอาไปขายตามช็อปของตัวเองอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาพวกค้าปลีกก็จะได้ส่งเชิงบวกนะครับ
อื อ
ซีพี
ค่ะ
โอ นะครับแต่ว่า ซี พี Extra เนี่ยก็อาจจะติดปัญหานิดนึงนะนะครับรอรอหลังวันพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่าคืนนี้เข้าใจว่า เอ็ม เอส ซี ไอ เขาจะประกาศรายชื่อหุ้นเข้าออกรอบใหม่
อ่
อืม
นะ
า
อืมวันนี้
ครับแล้วก็ปรับน้ำหนักนะครับซึ่งเราจะรู้ผลกันเช้าวันพรุ่งนี้นะครับถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ
ซี พี Extra โดนปรับออกจริงๆอย่างที่ตลาดคาดอย่างที่ตลาดกังวลเชื่อว่าช็อตตรงนั้นมันจะลงแล้วก็จะเป็นช็อตสุดท้ายของการลงรอบนี้สำหรับ
อ่าฮะ
ซี พี Extra นะให้ซื้อตอนที่มันลง
อ๋อโอเค ค่ะ
อ่าได้เห็นภาพรวมแล้วเดี๋ยวเราตามประเมินผลกันต่อเนื่องไปนะคะหลังการเลือกตั้งวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ